จากกรณีเจ้าคุณพิพิธวัดสุทัศน์เทพวรารามเจ้าคณะเขตดุสิตผู้ช่วยแม่กองธรรมสนามหลวงและนักเทศน์ชื่อดังโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุเรื่องเป็นห่วงโดยมีเนื้อหาว่าถ้าเด็กตายเพียงหนึ่งคนประชาชนจะลุกฮือข่าวเช้าจะเล่าลือทั่วโลกาจะชาเช้าน้ำพึ่งเพียงหนึ่งหยดเป็นน้ำกรดกัดกร่อนยาวประเทศจะร้อนเผาราวกับไฟเผาไหม้เมืองความโกรธความเกรี้ยวกราดพยาบาทกระตุ้นกระเตื้องจะเป็นที่ระคายเคืองยุคลบาทของชาติไทยอภัยโทษอภัยทานคือหลักการที่แก้ไขลูกไทยทั้งเทศไทยจะสดใสในฉับพลันพระเทพปฏิภาณวาทีเจ้าคุณพิพิธ ทั้งนี้จากการตรวจสอบไปที่หน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของเจ้าคุณพิพิธปรากฏว่าโพสต์ดังกล่าวได้ถูกลบออกไปแล้วคาดว่าน่าจะโดนชาวเน็ตถล่มคอมเมนต์ไม่ไหวเนื่องจากโพสต์ดังกล่าวดูแล้วเหมือนจะเป็นการสนับสนุนพฤติกรรมของผู้ต้องหาหนึ่งหนึ่งสอง ล่าสุดทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าขออาราธนาเจ้าคุณถอดจีวรสีขมิ้นแล้วครองจีวรสีส้มแทนหลังจากนั้นขอเชิญไปปักกลดร่วมอดอาหารหน้าคุกกับแฟรงค์และตะวันจนกว่าทั้งสองคนจะได้รับการปล่อยตัวโทษจำคุกของคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกคือเจ็ดปีฝากขังได้สี่ผลัดผลัดละสิบสองวันรวมเป็นสี่สิบแปดวันพนักงานสอบสวนต้องรีบทำสำนวนส่งให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้องครับใช้เวลาไม่นานนักเพราะมีประมวลวิธีพิจารณาความอาญากำกับไว้อยู่ เจ้าคุณพิพิธจะสนับสนุนการเคลื่อนไหวของเยาวชนย่อมเป็นเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยเป็นกิจของสงฆ์หรือไม่โลกวัชชะใช่หรือไม่สังคมก็สามารถถามและวิจารณ์ได้ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เจ้าคุณพิพิธได้พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ว่าการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ความวิบัติจะมาถึงตัวทำให้หลายคนตั้งคำถามว่ากับโพสต์ล่าสุดที่ลบไปในภายหลังดูย้อนแย้งแบบสุดๆ
สิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าการ ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์โดยวิธีการต่างๆ ที่กล่าวมานี้ไม่ใช่กระบอกเสียงพระมหากษัตริย์ ไม่ต้องการเป็นผู้ที่พระมหากษัตริย์ทรงโปรดปราน แต่อยากจะบอกว่าตั้งแต่เราลืมตาเกิดมานี้ สถาบันพระมหากษัตริย์มีแต่ให้ให้ให้ คนเมืองนารักพระมหากษัตริย์ แต่คนไปเรียนเมืองนอกกลับไม่รักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ มันเป็นเพราะอะไร ตั้งแต่เข้ากรุงเทพมา สองพันห้าร้อยสิบแปด อาตมาเห็นพฤติกรรม ที่ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์สองลักษณะด้วยกัน คือหนึ่งใส่ร้ายป้ายสีโจมตีบีฑา และคิดจะล้มล้าง หรือโดยใช้ระบบจากต่างประเทศมาเป็นเครื่องอ้างความเจริญ ประเภทที่สอง คือการแอบอ้างพระบรมพระบรมเดชานุภาพ พระบารมีไปใช้ประกอบอาชีพของตนเอง ไปบดขยี้ผู้อื่น ไปรังแกผู้อื่น นอกจากนั้นแล้วยังเอาไปใช้ทางการเมือง ซึ่งในรัฐธรรมนูญกำหนดอยู่แล้วว่า พระมหากษัตริย์อยู่นอกเหนือการเมือง ซึ่งพระองค์ไม่ได้มาเกี่ยวข้อง แต่ก็มีผู้พยายามทำอย่างนั้น โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีคนสองประเภทนั้นถามว่าคนสองประเภทนี้ใครเลวร้ายกว่ากัน อาตมาว่าสารเลวพอๆกัน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ